มาดูตัวอย่าง Jack and Joker กันฮะ ตอนนี้เริ่มฉายไปแล้วนะฮะ เออ
ห้องพวกมึงไม่มีของมีค่าอะไรเลยเหรอวะ
กูให้เวลามึงอาทิตย์หนึ่ง
กูไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้วทั้งนั้น
งั้นมึงก็เอานี่ไปด้วย
ยินวอนะครับผมเฮ้ย
กูจะพามึงที่อ่อนโยนเมื่อห้าปีก่อนกลับมาอีก
ว้าว
ว่าแต่เรามากู้อะไรเหรอ
ผมอยากเปิดศูนย์การเรียนรู้แบบครบวงจรครับ
อันนี้
ผมขอบคุณพี่มากเลยครับพี่
เราได้รับแจ้งว่ามีการโจรกรรมเงินที่ธนาคารนะครับ ถามจริงๆนะ เราคือจอมโจรโจ๊กเกอร์หรือเปล่า
จอมโจรโจ๊กเกอร์เหรอ อุ้ย
ถ้ากูไม่ไปเชื่อไอ้ความหวังโง่ๆที่มีคนเคยให้กูไว้
มึงอยากเป็นฮีโร่เหรอ มึงช่วยหายไปจากชีวิตกูเถอะ
ตลอดห้าปีที่ผ่านมากูคิดวิธีที่จะชดใช้ให้มึงเป็นร้อยวิธีเลย
หยุดอย่าขยับ ไอ้ห้อย
มึงเล่นผิดคนแล้วไอ้หนู
นี่มันรอยสักจอมโจรโจ๊กเกอร์ในตำนานเลยนะเว้ย
พี่เป็นโจรอะพี่ปล้นพี่แจ๊คออกมาจากไอเชี่ยบอสได้ปะ
งานครั้งเนี้ยพี่อาจจะช่วยพี่แจ็คออกมาจากชีวิตโสมมของการเป็นลูกหนี้ของบอสก็ได้นะ
กูจะช่วยพวกมึง งานนี้จะเป็นการทิ้งทวนในฐานะจอมโจรพันหน้า โจ๊กเกอร์
เราแค่ไปปล้นไอ้โง่คนหนึ่งที่มันชอบเอาสมบัติของพ่อมาใส่เล่น
ทำไมต้องเป็นมืออีกแล้ววะ มึงไม่ได้แดกกู
ไอ้แจ็คอะมันปวกเปียก มึงมาเจอกูเนี่ยก็ดีแล้ว
คนไหนมันเป็นคนทำร้ายคนของฉัน
จะหนีไปไหนหนู
โรเซ่ขอเปิดโครงการมรดกยกหนี้
คุณโรเซ่อยากเข้าใจคนจนใช่ไหมครับ ถึงได้มาที่นี่ เราอยากปลดหนี้อ่ะจนต้องเห็นแก่ตัวขนาดนี้เลยเหรอวะ
อยากมีอิสระปะ
แกคิดได้อย่างนั้นฉันก็ดีใจ
หน้าที่เหี้ยอะไรของมึงอะทำลายชีวิตชาวบ้านอะหน้าที่มึงอะ
มึงคิดว่ากูรู้สึกดีเหรอ ในสิ่งที่กูต้องทำ
แจ็คมันก็เป็นอย่างนี้นะ ถ้ามันรักใครอ่ะมันรักสุดๆเลย แต่ถ้าลองมันเกลียด มันเกลียดฝังหุ่นเลยนะ
ผมก็เลยรู้สึกผิดมากๆเลยครับ ก็เลยจะมาหามัน แล้วก็หาวิธีที่จะขอโทษมันอยู่
ถ้ามึงจะอยู่ที่นี่มึงก็ต้องห้ามไม่ให้ใครเห็นมึงยิ้มอะไรวะ
เรื่องอะไรกูต้องนอนพื้นอะ กูลูกคุณหนูเก่านะเว้ย
ก็นี่เตียงกูอะ
กูขอให้กูเลิกเป็นตัวซวยอะ คนที่กูรักจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนแล้วก็เสียใจเพราะกูอีก
อาม่าว่าตลอดห้าปีที่ผ่านมาแจ็คเปลี่ยนไปไหม
ไม่มีใครเป็นเด็กไปได้ตลอดหรอก ที่สำนึกผิดขนาดนี้แล้วแจ็คจะไม่ให้อภัยอีกจริงๆหรอ
อันนี้เพื่อนพี่เองไหว้กันยังอะ
สรุปแล้วเราเป็นเพื่อนกันแล้วเหรอวะ
เป็นเพื่อนหรือว่ามากกว่าเพื่อน เฮ้ยอย่างนี้ไม่เพื่อนแล้ว
อุ้ย
เซอร์ไพรส์ก็ถ้ากูเป็นเจ้าพ่อ มึงจะรับได้ปะ
มันมีความเป็นมาเฟียผสมแบบ
มึงจะไม่หายไปไหน จนกว่ากูจะทำตามฝันกูสำเร็จ
อืม You Steal My Heart ด้วยนะฮะ เออทำไมต้องเป็นเธอทุกที เออ นะครับผม ตอนนี้นะฮะ อยู่ที่ไอชีแล้วนะครับผม แล้วก็ดูสดได้ทางช่องสาม